ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับซอยนี่จำได้เนาะพี่น้องพุ่นนะเก้าแปดย่างออกก่อนพ่อเตรียมเนาะ ซอยบ้านพ่ออ้วนนะครับ <laughs> จำซอยได้ แต่ว่าจักอยู่บ่อยู่เด้ มาตามเลขวิ่ง เอฟ ซี เนาะ โอ้อยู่อยู่พี่น้องนั่งจักตอกอยู่พุ่น ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อเตรียมมาไปตามเลขพ่ออ้วนให้เด้อเลขวิ่งว่าซั่น นะครับ ซอยแคบๆนะครับเนาะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันฝันว่างไดก็หือ
โอ้เริ่มตัว
เออว่ามันเขาอยู่หวะแปดมีแปดนี่เนาะ
เอาแปดห้า
เออ
เปลี่ยนห้า
ฝันได้ปลา
เออฝันในป่านี่
โอ้งวดเมื่อกี้ฝันมาได้ป่าเนาะ
เออ
ปลาดุกจับเอาจับเอามันก็ปลาดุกน่ะ
เออ
ครับผม
ออกแปดห้า
เออ
โอ
มือ้ก็หาจับ
ฝันฝันแม่นนี่
จับใส่จับใส่จับใส่ถุง
มือก็ อืม อืม
ครับเป็นปลาดุกเนาะแปดห้า
เป็นปลาดุก
โอ้
วันนี้แม่ฝันไปบัดนี้
ผมนี่ฝันได้เห็ด
โอ้วันนี้ฝันได้เห็ดเอาละพี่น้อง
โอ้ ฝันในเฮ็ด
เอฟ ซี บัดที่นี่
เออ
เห็ดไข่ฝันได้แต่เห็ดไข่
เฮ็ดก็หาแล้วเฮ็ดบัดเนี่ย
จังแล้ว บ่หาหาหกกันบ่
หึ
เห็ดหาหรือเห็ดหก
มา โอ้ยเฮ็ดห้าเฮ็ดหกหั่นนะ
อันแล้ว
เฮ็ดห้าเฮ็ดหก
อืม
หกหาหาหกคนตัว
ว่า
เห็ดไข่ไปโอ้ยไปใส่ก็ไม่ตับเป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาไม่ตะจุ่ม
ครับผมโอ้
ตั้งไงอ่ะ พี่ปานโอ้ยเสียดายบ่ได้ซื้อ
เอฟ โชคมันบ่ล่ะแม่ซื้อบ่เจ้า
บ่ได้ซื้อ
อืม
ครับผม เอาในคุณแม่งวดที่แล้วฝันว่าได้จับปลาแปดห้าห้าแปดงวดนี้ฝันว่าได้
อืม โอ้แปดห้า อืม ห้าเจ็ดก็
เฮ็ดไข่ เฮ็ดห้าห้าหก
อืม
ห้าเจ็ด
เพราะว่าปลานั่น จับได้คักอยู่ใส่รถ
จนล้นจนล้นเนาะ
อืม
จนรถถีบบ่ได้จนได้จูงเอา
โอ้งวดนี้ฝันว่าได้เฮ็ดได้หลายบ่แม่
ได้หลายมีแต่ไงเอาว่าซะมีแต่จูงเห็ดไข่
อืม แม่ฝันแม่นเด้นี่
โอ้ไม่ได้จุ่มเฮ็ดไข่เป็นจุ่มงามเลยเห็นบ่
โอ้ย
อืม
เห็ดแต่จักสิคิวบ่คิวแล้วแต่ว่าปลาน่ะคิวอยู่
ครับ อ๋อเคยฝันคิวก็ได้คิวคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อเลขพ่อเนาะ
ครับจะตรงกันกับคุณพ่อบ่ครับพี่น้องที่
อันนี้ อืม อันนี้คือแม่บ้านของพ่ออ้วนนะครับเด้อนี่
ตามผมมานะครับผม
งวดก่อนผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อแต้มก็ได้เห็นอยู่ดอกความฝันเพิ่น <laughs> พ่อนั่งมั่นจันอยู่พุ่น
พ่อกำลังใส่คือ <laughs> ใส่กก
เออ
มา
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกันหน้ากระดาษ
อ่ะสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมโอ้บ่ได้มาต้นคลิปเนาะพ่อเนาะ
ครับพ่อสวัสดีครับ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 อืม
ใครตัวมาโคมอยู่
มาโค้งสุดท้ายเอ้า
มีสารรายงานอยู่
อืมอืม
ครับผมโอ้ไม่ใช่ได้กันอยู่
เออมื้อมื้อนั้นอย่าไปเด้อเราบ่อยู่ซั่นนี่
ก็บ่มา เมื่อนั้นจะไปพ่อเพิ่นอยู่ที่
เออ
ก็ได้บ่ได้มานะครับ
อืม
อ่ะงวดที่แล้วพ่อให้วิ่ง
โอ้เลขวิ่งเนาะพ่อเนาะโอ้ยเจ็ด
เลขวิ่งเข้าเนาะพ่อเนาะ
อืม
เจ็ดสี่เนาะ
เนี่ยว่าเขาจะเลยวิ่งเนาะ
อืม
ควบคู่ก็เขาเว้ย
แต่จับคู่นี่แต้มเดียว
อันเก่าเอามาบ่
อืม
เนาะพ่อเนาะ
อืม
แล้วก็เน้นให้เจ็ดสี่กับเจ็ดหยังหึบ่
เออก็เน้นเจ็ดสี่แล้วมันบ่ถึงเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ด
ครับผม
อืม
ออกเจ็ดห้าห้าเจ็ดแต่แต้มเดียว
อืม
แต่ว่าเลขวิ่งนี่มาเต็มเต็มๆเลยเจ็ด
แต่มันให้มันให้เขาเจ้าวิ่งมันได้สองตัวเนาะ
บัดนี้ ครับผม
อืม
อืมเจ็ดสองตัว
ซึ่งแม่บ้าน
บ้านตรงแรง
ของคุณพ่อก็ฝันว่าได้จับปลา
อืมอืมอืม
อืม
ก็แปดห้าห้าแปดเต็มๆเลย
แม่นอยู่ อืม
วันนี้ฝันว่าได้เก็บเห็ดไข่ว่าซั่น
แล้วแม่นบ่ มันตัวอยู่
เห็ดไข่มันสิติดจังไดเห็ดกับปลานี่แตกต่างกันอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม
เออ
บ่ละเฮ็ดก็ปลาก็แปดเนาะ
เออปลาก็แปด
เฮ็ดก็ห้า
ว่า
เห็ดก็ห้าก็หกเนาะ
ห้าก็หกพุ่นตั่ว
เอาหกห้าห้าหกเลขพี่เลขน้องอีกบ่
อืม บ่ละ เราก็จับใส่ตัวอื่นนำ
ห้าแปด จับหาจับป่าห้าแปดที่
ครับ
อืม
ห้าแปดแปดห้าแล้ว
เออ
อืม
เราตีตีใส่ว่าได้หลายปลาดุก
ครับได้หายปลุก
อืม
ปลุกจุดเต็มใจจักรยานหอยจนยนยางเอา
เออบอลบอล บอลเออบอลปลาเจ็ดบอลปลาคอ
ครับ
คอเจ็ดเนาะ
โอ้ถือว่า
ครับ
ฟันคิวเลยนั่นเนาะ
ฟันคิวดิ
อืม
ตีทั้งเจ็ดทั้ง
เออ
แปดก็ได้อยู่
แม่น
ครับผม
มันฟันมันปลาน่ะ
ครับ วันนี้ก็ได้ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดอีกแล้ว
เดี๋ยวจะจะหากับหกสอง
เห็ดไป
แม่น
อย่างผมเนาะ
มองไรเป็นเงาเป็นเงาไม่ใช่เห็ดไข่เห็ดดอกนุ่มๆงามๆว่าซั่น
อืม
โกยเอาโกยเอาว่าซั่นเอ้าพี่น้อง เอฟซี
อืมเนาะ
จัดแม่นคือจัง
นี่ก็ โค้งสุดท้ายแล้วมันสิหมานบ่รอบนี้
ป่าบ่ ครับผม
ครับผมพ่อ
ที่เขาว่าเลยวิ่ง
ครับ
อ๋อของบุรุษ นี่แหละ อืม
โอ
อืมสองกับหาสอ้งกับหา
ครับผม
อืม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซีเบิ่งกันนะครับ
ถ้ามันออกมันออกส่วนมากมันออกไว้ท้ายเนาะไว้หน่วยเนาะ
ครับผม
อืม
อืมสองคือกันเนี่ยไว้หน่วยธรรมดามันมันอยู่หลักสิบสี่ประกบคู่ไว้
อัน สองกับห้านี่มานำกันบ่พ่อ
อืมไว้แต่เก่าก็มาอยู่แล้วเนาะ
เคยมานำกันอยู่แม่นบ่
อืมอืมอืม
โอ้เลขคือมาใกล้ๆกันเนาะเลขเนาะ
อืม เนี่ยใกล้ๆกัน
ครับผม
อืม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันนะครับ
อืมอืมมาเบิ่งตรงนี้นะ
เบิ่งกันตรงๆเลยนะครับ
อืม อืมชุ่มเด่นให้มักซี่อันนี้ก็สิใส่ซี่
โอ
อืม้
พ่อเด่นเด่นสี่มักสี่
มักซี่มาบ่เออสามเขาสิมาซะดิ
ครับ ครับ
สามมาก็ดีละอันนี้
บ่ก็เลข
อ่าสามสามห้านี่ละ
อืม
ครับผม
ห้าแปดก็ตัวเก่าก็มีบ่พ่อ
อืม
ห้าแปดนี่อาจจะเป็นมาตกเก่าเด้อพี่น้อง
ห้าแปด
เอฟ ซี
เออห้าแปด
กาประมาทบ่ได้
เออมันบ่มันแปดห้ามันเป็นห้าแปดตัวครับครับ
โอ้เป็นห้าแปด
เออ โอ้มันละ ออกล่วงหน้าแล้วบัตรมีหลายเที่ยแล้วนี่เรียกเป็นเรียกแบบนี้
อืม
ครับผม
อืมออกไปก่อนบัตรมาเบิ่งกบทุบประกบคู่ไว้เพิ่นหัวก็มี
ครับ
ครับผม โอ้ ครับผม
บ่แน่ละอาจมันสิย้อนย้อนก็ได้เนาะ
เออมันออกล่วงหน้า
ครับ
เอางวดนี้พ่อให้วิ่ง
เออ
บนล่างเนาะพ่อเนาะบนล่าง
เออมีบนล่างสองกับห้า
อ่ะบนล่างนะครับ
สองกับห้าเน้นเน้นตัวใดบ่พ่อ
เออเน้นหาแล้วล่ะทั้งเน้นอืมอืมเน้นหา
โอ้เน้นห้าเน้นห้า เอาวงกลมนำแหน่
อืม
ห้า
สองกับห้านะครับ
อืม
อืมเน้นหา
นะจับคู่กันนะครับ
ครับก็เอฟ ซีคอมเมนต์มาอยู่ไปตามเลขพ่ออ้วนให้เด้อเลขวิ่งว่าซั่น
อืมอืมแเขาเจ้ามักอยู่ที่เลขวิ่ง
ครับ
แม่นอยู่ อันนั้นส่วนมากอันผู้นั้นเพิ่นก็เพิ่นบ่มักแล้วเลขต่ำเพิ่นมักหลักสูงนี่
ส่วนมาก ถ้าส่วนมากนี่
ครับ
งวดนี้ มีสิทธิ์ลุ้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
สิบสองนี่ติ
สองสองกับห้า
เออสองกับห้า
ถ้าห้ามากก็สิ
อืม
ก็ตามนี้นะพี่น้อง
เออ
ถ้าสองมากก็ตามนี้คือเก่า
เออ
เอาพอเนาะ
เออ
เอางวดนี้
งวดนี้
เบิ่งแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
มั่นใจคือกันนะแอดก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันชนกันนะครับหรือก็มากันนะครับ
เออเออเออแม่นเออแม่นอยู่
อ่ามานะครับเอาถ้ามาหาก็มีห้าสาม
อืมห้าสี่ห้าแปดอืม
ห้าสี่เนาะพอเนาะ ห้าแปด
อืมห้าแปด
เต่าโกแล้วพี่น้องเต่าโกยเริ่มนะครับ ตัวเก่าคือห้าแปดแปดห้านะครับ
ตัว ตัวกูตัวเก่าติ
อืม อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาคุณพ่อ ได้เพียงคุณพ่อมึงหนึ่งหันมาแล้วแต่เที่ยงแต่ว่า จับคู่ให้เจ็ดสี่
จับคู่บ่ครับ
อืม
สี่เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
อืมแม่นอยู่อืม
งวดนี้
ไปเด่นให้สี่เจ็ดเท่านั้นล่ะ
อ่า
เจ็ดสี่ บ่มีอั่นมันไปบ่ถึง
ก็ไปว่าถึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> มาถึงห้า
ส่วนตัวนี้ของคุณพ่อเลขสองตัวกะถ้ามาสองกับสองสี่
อืม
กับห้าสี่ติดสี่เนาะพ่อเนาะ
เนี่ยติดสี่มักสี่สิดอก
เอา มาเบิดสุดตัวพี่น้อง
อืม
เอออืมอืมเอา
นี่นี่นะครับ
เล่นไว้ห้าสามมันหนึ่งเราไว้รถ
ครับ
ครับผม
อืม เคยออก
ห้าสามก็งามนี่เนาะพ่อเนาะ
เออเคยออก อืม
ครับผมเคยออก
อืมเคยออก
ห้าสามเคยออก
อืม
กะ
ฮะ
อ่ะคุณพ่อให้ อ่า ของขวัญปีใหม่นะครับ ของขวัญปีใหม่
เออคนปีใหม่
งวดประจำวันที่สามสิบนะครับ
อืม อืม
ส่งท้ายปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าหันพ่อให้เจ็ดสี่
เออสุดยอดเท่านั้น
งวดนี้ ให้ปีใหม่
เออปีใหม่
นะครับตามนี้นะพี่น้องที่ <laughs> นะครับ
อืม
นะครับบ่บนกระล่างนะพี่น้องนะครับอ่ะบ่บนกระล่างมาแท้แน่นอนนะครับ
อืม
อ่าซึ่งประกอบกับ
เลข
เลข
เก็บเห็ดอีแม่
เก็บเอ็ดอีเมียนะครับเก็บอีเมียนี่
เออ เห็ดก็ห้า
มีห้าห้าอยู่แล้วนะครับ
โอ้อันนี้ก็เด่นห้าคือ
โอ้
นี่ครับผม
กัน อืม
ผู้หญิงในน้ำซีอาจจะเป็นห้าซีของคุณพ่อก็ได้
อืม
อืม
อ่าเนาะเอา
แม่นเออแม่นอยู่
ฉะนั้นแคปหน้าจอกันหน่อยนะครับ
<laughs> ให้โชคๆกันมาเนาะพ่อเนาะ
เออเอาสู้กันมาปังเรื่อยๆพุ่นหนูรอบนี้
ครับ ครับผมเนาะ
ครับเอา
ส่งท้าย
โอ้ขอให้เขา
พี่น้อง
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่กัน
จังๆนะพ่อเนาะ
นี่คือของพ่ออ้วนนะครับเด้อพ่อเราเด่นหา
อืมอืม อืม
หาสามหาสี่หาแปดเนาะติด
เดือนห้า
ครับ
หาเนาะครับเนาะแต่พอเรามักส่วนตัวคือสองสี่
อ่ะขอพี่น้องเอฟ ซี ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันในวันปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกคนนะครับ
กับหาสี่ นะครับ โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ของควรปีใหม่เนาะพ่อเนาะ
เออขอโทษปีใหม่
ครับเอฟ
อืม
ซี โศกๆมันๆกัน
อืม
ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ
อ่ะคุณพ่อ ยิ้มจังหน่อยพ่อ
ครับ มักตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ
เออเออมักตัวใดครับผมเอา อืมบ่หลายคู่ปานใดดอกติ
แต่ว่าเลข
ครับบ่หลายคู่ให้ เอฟ ซีสุกๆมันๆใส่ปีใหม่กันทุกคนนะครับ
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไปพ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม